Uh,
สวัสดีค่ะ ไปละห้องนี้ เดี๋ยวให้ดู You okay ไหม
Yeah, yeah, but we, we, we got to, um, I got to take a lot of rubbish down the street. That, that, oh, we'll just take it to the room now and later on.
Up to you.
Later on we'll take it down.
Yeah, up to you. I just need to show.
We don't have time now. I haven't got time to go to the street. So, uh,
Okay, I go first. You already nothing here. Yeah.
I don't see anything now.
อืมโอเค นี่ค่ะ ห้องนี้ อยู่ห้องนี้ไปแล้วค่ะ นี่ ห้องนี้มันก็จะเล็กหน่อย เดี๋ยวพาไปดูห้องใหม่ นี่ค่ะ ห้องนี้ไปละวันนี้วันสุดท้าย หนึ่งเดือนค่ะ อยู่นี่หนึ่งเดือน แล้วก็อยู่ห้องใหม่อีก เก้าวัน โอเค ชั้นเดียวค่ะ ชั้นเดียวกัน โอเคเนาะ ชั้นเดียวกันแต่คนละห้อง คนละมุม อันนั้นมุม มุมไทยทาวน์ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมุม มุมเซ็นทรัล มุมทางรถไฟนะคะ มันก็จะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ห้องนี้ อ่า แล้วค่ะ เพิ่งจะขนยังไม่ได้เก็บนะคะ แต่ว่าพามาโชว์ก่อน พามาโชว์ห้องก่อน อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำใหม่ก็มี ห้องอาบน้ำแล้วก็มี นี่ มีอ่างอาบน้ำ มีเครื่องซักผ้า เครื่องดราย นี่ค่ะ แล้วก็มาดูห้องนอน ห้องนอนนี่ค่ะ ห้องนอนอีกชั้น แล้วก็จะเห็นวิว อันนี้จะเป็นวิว วิวอีกมุมหนึ่ง วิวใกล้ๆกัน โอเคเนาะ มา พาไปดู ยังไม่เสร็จค่ะ เพิ่งย้าย ยังไม่ได้ทำจัดของโชว์ก่อน โอเค เดี๋ยว พาไปดูห้องครัว อันนี้ อันนี้ห้องครัว อึ๊บ วางก่อน อันนี้คือห้องครัวค่ะ มี มันจะมีห้องครัวใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเป็นสเตอร์ studio room อันนี้มันเป็น ห้องพิเศษ วี ไอ พี นี่ค่ะ มีแก๊ส มี ไมโครเวฟ มีนี่ พ่อใหญ่เราชอบอบ เราก็จะอบอะไรให้แกกิน นี่เครื่องครัว ตู้เย็นก็ใหญ่ ซิงค์ มีซิงค์แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้คืออีกมุมหนึ่ง อันนี้มุมครัว โอเค มุมครัว ห้องน้ำดูแล้วเนาะ อันนี้คือห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกยังไม่ ยังไม่ได้จัดนะคะ ก็คือ ค่ะ นี่ โอเค นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวจัดเสร็จแล้ว เอาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ วิว สวยๆ นี่ค่ะ มี มีบาลคอนี่ด้วย มี เขาเรียกว่า มีชาน มีชาน บ้านเราเรียกชานเนาะ นอกชาน แล้วก็มีโต๊ะอาหาร นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ นี่ นี่ อันนี้ อีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้เส้นติดกับทางรถไฟเลยค่ะ นี่ อันนี้คือที่จอดรถสถานีรถไฟ train station นี่ค่ะ นี่คือทางรถไฟ นั่นคือโซลิฮิลค่ะ มุมนี้มุมโซลิฮิล นี่ค่ะ คนละมุม แต่ก็ตึกเดียวกัน ชั้นเดียวกัน เขากลัวเรามุฟยาก เขาก็เลยให้อยู่ชั้นเดียวกันเลย โอเคนะคะ Enjoy ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ